ปัญหากลุ่มเด็กวัยรุ่นที่เรียกว่าเด็กแว้นที่เป็นคนนำเอารถยนต์รวมไปถึงรถจักรยานยนต์มาขับขี่แข่งกันบนทางสาธารณะ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ตอนนี้กำลังได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับล่าสุดก็มีการนำอุปกรณ์ที่ใช้ปราบจลาจลที่เป็นแขนกลเหล็กแหลมครับมาศึกษาเพื่อเตรียมที่จะใช้งานพร้อมกับออกมาตรการทั้งประชาสัมพันธ์และปราบปรามนะครับโดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดและตั้งเป้าให้ลดปัญหานี้ได้ภายในเวลา สามสิบ วันครับติดตามติดตามจากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ครับ
เครื่องดักรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่ใช้ในการปราบจราจรกำลังจะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกดัดแปลงมาใช้ในการปราบปรามกลุ่มเด็กแว้นที่ขับขี่รถแข่งขันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน การทำงานของเครื่องนี้จะมีแขนกลที่มีความยาวประมาณ สี่ เมตร และมีเหล็กแหลม เมื่อรถวิ่งผ่านเหล็กแหลมจะเจาะยางรถทำให้ยางค่อยๆแบนลง ซึ่งผู้ผลิตยืนยันว่าจะไม่ทำให้รถล้มในทันที โดยจะวิ่งต่อไปได้อีกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร
การทดลองใช้คือจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเอาออกมาเอามาใช้งานจริงเนี่ยเราได้การทำการทดสอบมาไม่น้อยกว่าสามเดือนนะครับจนเรารู้ว่ามันปลอดภัยจริงนะครับคือทับไปแล้วรถต้องไม่ล้ม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งมีแนวคิดจริงจังในการปราบปรามกลุ่มเด็กแว้นบอกว่าพอใจกับการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้และอาจนำมาใช้หลังการตั้งด่านของตำรวจเพื่อเลี่ยงข้อกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิและความรุนแรงและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ให้นโยบายกับทุกพื้นที่ให้เข้มงวดเรื่องนี้และปราบปรามอย่างจริงจัง
ก็ต้องต้องเต็มที่นะเพราะว่า ชาวบ้านเดือดร้อนเยอะนะครับก็มีหลายมาตรการครับตั้งแต่การที่ให้ ทางฝ่ายพันธ์ทำความเข้าใจกับ ผู้ปกครองด้วยนะครับ การแจ้งเตือนการ ดำเนินการต่อร้านประกอบต่างๆรถแข่งนะครับ แล้วก็ให้ทั้งให้ข้อกฎหมายว่าเป็นความผิด นะครับ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้กวดขันเข้มงวดเลยนี่คะ
ครับอันนี้ก็เอาจริงครับครับ
สำหรับมาตรการจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งการลดปัญหาคือประชาสัมพันธ์จัดสายตรวจจุดเสี่ยงตรวจสอบร้านซ่อมและแต่งรถ ส่วนแนวทางการปราบปรามเน้นให้มีตำรวจระดับรองผู้บังคับการและรองผู้บัญชาการควบคุมการตั้งด่านห้ามไม่ให้พกพาอาวุธปืนยกเว้นชั้นสัญญาบัตร และจุดตั้งด่านต้องมีแสงสว่างเพียงพอ มาตรการติดตามผลจัดชุดตรวจเยี่ยมเยาวชนและผู้ปกครองทำข้อตกลงกับผู้ปกครองว่าหากทำผิดซ้ำต้องรับผิดชอบทุกกรณี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าปัญหาเด็กแว้นทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยตั้งเป้าว่าจะแก้ปัญหานี้ให้ลดลงได้ภายใน สามสิบ วัน Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน